10 วิธีกำจัดตัวเลือดจบปัญหามีรอยแดงคันยุบยิบตัวเลือดปรสิตสีน้ำตาลลักษณะผิวเหมือนเปลือกมีขุยๆตัวเล็กขนาดประมาณ 5-6 มิลลิเมตรลำตัวแบนรีมีขาแต่ไม่มีปีกมีปากแหลมไว้สำหรับดูดเลือดออกไข่สีขาวแต่สีจะเข้มขึ้นเมื่อใกล้ฟักตัวแพร่พันธุ์ได้เร็วชอบอาศัยในที่อุณหภูมิอุ่นและกินเลือดมนุษย์เป็นอาหารดังนั้นจึงมักพบมากบริเวณห้องนอนปลอกหมอนผ้าห่มผ้าปูเตียงตะเข็บฟูกขอบเตียงกองเสื้อผ้าโดยสามารถกำจัดได้ด้วยวิธีเหล่านี้ข้อที่ 1 หาแหล่งที่อยู่ของตัวเลือดให้เจอจุดที่ตัวเลือดอยู่จะมีจุดสีน้ำตาลเล็กๆหรือรอยสนิมคล้ายๆรอยเลือดปรากฏอยู่นอกจากนี้หากมีกลิ่นสาบหรือกลิ่นคล้ายๆผลไม้บูดเน่าก็เป็นสัญญาณว่ามีตัวเลือดอยู่เช่นกันนอกจากนี้ตามโซฟาผนังรวมถึงรอยแตกร้าวและตามซอกหลืบต่างๆของบ้านโดยเฉพาะพื้นที่ที่สัตว์เลี้ยงของเราชอบอยู่ก็มักจะมีตัวเลือดชอบมาอาศัยด้วยเหมือนกันข้อที่ 2 ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดให้ทั่วทุกพื้นที่โดยเฉพาะแหล่งที่อยู่อย่างที่นอนโซฟาม่านพรมผนังเฟอร์นิเจอร์และเก้าอี้ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ดูดซอกมุมอย่างละเอียดแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดฟิลเตอร์หรือตัวกรองในเครื่องดูดฝุ่นของเราด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเลือดแพร่กระจายไปห้องอื่นๆของบ้านข้อที่ 3 นำเครื่องนอนไปซักด้วยน้ำร้อนให้เรารีบนำสิ่งของเหล่านั้นไปซักในน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิอย่างน้อย 122 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 50 องศาเซลเซียสทันทีเนื่องจากตัวเลือดนั้นจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในความร้อนระดับนี้โดยซักตามด้วยผงซักฟอกเพื่อกำจัดคราบเลือดที่อาจดึงดูดปรสิตหรือแมลงอื่นๆมาในห้องนอนและถ้าหากอยากให้แน่ใจว่าเรากำจัดตัวเลือดได้หมดจริงๆก็ให้นำสิ่งที่เราซักมาตากแดดในวันที่มีแสงจัดๆด้วยข้อที่ 4 ทิ้งของใช้ที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของตัวเลือดของใช้ชิ้นนั้นๆมีตัวเลือดอาศัยอยู่รวมกันมากไม่สามารถกำจัดได้หมดหรือตัวเลือดทำลายสิ่งของเหล่านั้นจนไม่สามารถใช้เป็นปกติได้แล้วแนะนำให้ทิ้งของชิ้นนั้นไปเพราะเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แถมยังเป็นแหล่งที่อยู่ให้ตัวเลือดขยายพันธุ์อีกต่างหากข้อที่ 5 อุดรอยร้าวในบ้านรอยร้าวตามผนังบ้านปล้องหรือรอยแตกตามเฟอร์นิเจอร์หรือหลังวอลเปเปอร์ที่ติดไม่สนิทเป็นอีกหนึ่งสถานที่หลบซ่อนของตัวเลือดแถมยังกำจัดออกได้ยากดังนั้นทางที่ดีอย่าลืมจัดการปิดอุดฉาบรูหรือรอยร้าวต่างๆในบ้านให้เรียบสนิทข้อที่ 6 ใช้ดินเบาช่วยโดยนำดินเบาสูตรผสมอาหารโรยบริเวณที่มีตัวเลือดอาศัยอยู่เพราะดินเบาจะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำจากตัวเลือดส่งผลให้ตัวเลือดตายลงในที่สุดส่วนระยะเวลาที่ดินเบาจะช่วยกำจัดตัวเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพใช้เวลาประมาณ 10-12 วันข้อที่ 7 ฉีดไล่ด้วยน้ำใบสะระแหน่โดยการนำใบสะระแหน่มาบดแล้วคั้นให้เป็นน้ำเทใส่ขวดสเปรย์จากนั้นก็นำไปฉีดให้ทั่วบริเวณที่มีตัวเลือดอยู่ก็จะทำให้ตัวเลือดตายและค่อยๆหายไปเพราะว่าในใบสะระแหน่มีกลิ่นและสรรพคุณที่ช่วยขับไล่แมลงอยู่นั่นเองข้อที่ 8 หยด 3T Oil บนที่นอนด้วยการนำ TT Oil มาฉีดบริเวณที่มีตัวเลือดอาศัยอยู่หรือหยดบนเสื้อผ้าและที่นอนเพียง ง่ายๆแค่นี้ก็ช่วยไล่เจ้าตัวเลือดออกไปได้แล้ว ข้อที่ 9 ซิลิก้าเจล ซิลิก้าเจลเป็นสารสังเคราะห์จากทรายขาวกับกำมะถัน มีลักษณะเป็นโพรงด้านในทำให้ดูดน้ำดูดความชื้นได้ดี โดยให้ป้ายซิลิก้าเจลไว้ในบริเวณที่ตัวเลือดอาศัยอยู่ ทิ้งไว้สักระยะรอให้ตัวเลือดติดกับซิลิก้าเจล เพราะเนื้อซิลิก้าเจลจะมีความเหนียวสูง เมื่อตัวเลือดมาติดจึงไม่สามารถสลัดออกได้ แล้วตัวเลือดก็จะค่อยๆแห้งตายไปในที่สุด ข้อที่ 10 ใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดแมลง กรีนดราก้อนนาโนเทค เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช้สารเคมีกำจัดแมลง โดยคุณสมบัติการออกฤทธิ์ด้วยการสร้างฟิล์มเคลือบตัวของแมลง ส่งผลให้เข้าไปปิดกั้นทางเดินหายใจของแมลง และทำให้แมลงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และตายในที่สุด กรีนดราก้อนนาโนเทค มีสารสำคัญออกฤทธิ์ด้วยกลไกทางกายภาพ ไม่เข้าข่ายเป็นวัตถุอันตราย นวัตกรรมนาโน เทคโนโลยีใหม่สำหรับการกำจัดแมลง ไม่ทิ้งคราบ ไม่มีกลิ่น ปลอดภัยสูง ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีไหนในการกำจัดตัวเลือด เราขอแนะนำให้ทำวิธีนั้นซ้ำอีกครั้งในทุกๆ 3 อาทิตย์ เพื่อให้ช่วยแก้ปัญหาตัวเลือดบุกบ้านได้อย่างถาวรและมีประสิทธิภาพ และเห็นไหมครับว่าการกำจัดตัวเลือดสามารถทำได้ไม่ยาก แถมยังมีหลายวิธีด้วย ฉะนั้นถ้าเริ่มพบว่าบ้านของเรามีตัวเลือด ให้รีบทำตามวิธีที่สะดวกที่เราแนะนำไปทันที อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด ไม่งั้นอาจมีตัวเลือดเต็มบ้านจนกำจัดไม่ไหว ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัทกรีนอโกไซ